วันนี้ก็ เป็นวัน ที่เราปฏิบัติกัน เป็นวัน ใกล้ที่จะสิ้นสุด พรุ่งนี้ก็จบโครงการ ในการมาปฏิบัติกันในคราวครั้งนี้7 คืน 8 วัน ที่เรามาปฏิบัติกัน ใน การปฏิบัติ เราก็ เน้นไปในเรื่องของการเจริญปัญญา เจริญ ภาวนามยปัญญา ในการเจริญภาวนามยปัญญา มีประเด็นสำคัญอยู่3ประเด็น3ประเด็นก็คือ1ต้องเข้าใจ ถึง ตัวปัญญา ว่าปัญญาคืออะไรนะ ปัญญาที่ได้นำมากล่าว ปัญญาทั้งหมดก็ มีอยู่3ประการ สุตตมยปัญญาจินตมยปัญญาแล้วก็ภาวนามยปัญญา ใน การปฏิบัติ เรา เจริญปัญญา ที่เรียกว่าภาวนามยปัญญา สุตตมยปัญญาปัญญาเกิดจากการฟัง เป็นการเรียนรู้เรื่องหลักธรรม จินตมยปัญญาปัญญาเกิดจาก การคิด ก็เป็นการ ทำความเข้าใจในหมวดหมู่แห่งธรรม ส่วนภาวนามยปัญญาเนี่ย ปัญญาเกิดจากการกระทำให้เกิดขึ้นจากตัวเราเอง ก็คือเกิดขึ้นจากการเจริญ เจริญหมายถึงทำให้เกิดขึ้นทำให้มีขึ้น ทำให้ความรอบรู้เกิดทำให้ปัญญาเกิด ทำให้ความรอบรู้มีขึ้น ทำให้ปัญญามีขึ้น เรียกว่า เจริญภาวนา แล้วก็ ตัวปัญญาที่เราต้องการจะกระทำให้เกิดขึ้น ในคัมภีร์ วิสุทธิมรรคท่านแสดง ปัญญา16ประการ คือปัญญาที่ทำให้เราเข้าถึงธรรมบรรลุธรรม หมายถึงปัญญา16อย่าง ปัญญา16อย่าง ท่านเรียกว่าโสรสญาณนะ โสรสะแปลว่า16ญาณะก็คือปัญญา ปัญญา16อย่าง หรือ รอบรู้16ชนิด ต้องรอบรู้16ชนิดจึงจะเข้าถึงความหลุดพ้นได้ ถ้าไม่รอบรู้ ใน16ประการนี้ เข้าถึงความหลุดพ้นไม่ได้ การจะเข้าไปรอบรู้ ด้วยการ อาศัย การกระทำให้เกิดขึ้นจากตัวของเราเองก็คือเกิดจากการใส่ใจ เกิดจากการสอดส่องมองดู เฝ้ามองดูอันเกิดจากการ เฝ้ามองดูของตัวเราเอง เรียกว่าเจริญปัญญา ปัญญาแปลว่ารอบรู้นะ ปัญญาแปลว่ารู้เท่าทัน สิ่งที่ปัญญาจะเข้าไปรอบรู้ นั่นคืออารมณ์ของปัญญา อารมณ์ของปัญญา ใน การเจริญวิปัสสนา ท่านแสดงธรรมที่เป็นภูมิเป็นอารมณ์ของปัญญา มีขันธ์ห้า อายตนะ12ธาตุ18อินทรีย์22อริยสัจ4ปฏิจจสมุปบาท12เอาหมวดแห่งธรรมเหล่านี้มาเป็นอารมณ์ของปัญญา คือเอาขันธ์ห้า มาเป็นอารมณ์ของปัญญา เอาอายตนะ12มาเป็นอารมณ์ของปัญญา เอาธาตุ18มาเป็นอารมณ์ของปัญญา เอาอินทรีย์22มาเป็นอารมณ์ของปัญญา เอาสัจจะสี่มาเป็นอารมณ์ของปัญญาเอาปฏิจจสมุปบาทธรรมมาเป็นอารมณ์ของปัญญา ก็คือปัญญาจะเกิดขึ้นเกิดจากการสอดส่องมองดูในหมวดแห่งธรรมเหล่านั้น หมวดแห่งธรรมเหล่านั้น สำหรับพวกเราก็มากเกินไปนะ ทำให้เข้าใจยาก สรุปให้เข้าใจง่ายๆหมวดแห่งธรรม6หมวดนั้น คือสิ่งสองสิ่งเท่านั้นเอง สิ่งสองสิ่งก็คือ ความรู้สึก ของตัวเรา ที่เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ สิ่งหนึ่ง อารมณ์คือสิ่งที่เข้าไปรับรู้ อีกสิ่งหนึ่ง สิ่งสองสิ่งนี้นี่เอง ท่าน เวลาแสดงเป็นหมวดแห่งธรรม ท่านเอาไปแสดง เป็นขันธ์ได้5ขันธ์ เอาไปแสดงเป็นอายตนะได้12อายตนะ เอาไปแสดงเป็นธาตุได้18ธาตุ เอาไปแสดงโดยอินทรีย์ได้อินทรีย์22ชนิด เอาไปแสดงโดยสัจจะได้สัจจะ4ที่เอามาเป็นอารมณ์ของปัญญา เอาแต่ทุกขสัจจะกับสมุทัยสัจจะ นิโรธสัจจะกับมรรคสัจจะไม่นำเอามาเป็นอารมณ์ของปัญญา คือปัญญาในส่วนของโลกิยปัญญานะ ถ้าปัญญาในส่วนของโลกุตตระก็เอา นิโรธสัจจะมาเป็นอารมณ์ของปัญญาด้วยนะ แล้วก็ เอา ไปแสดงโดย เอาไปแสดงโดยปฏิจจสมุปบาท ก็คือ จิต กับอารมณ์ของจิตสองประการ พูดถึงจิตก็คือ ความรู้สึก ที่เรียกว่านามขันธ์สี่ เราเรียกรวมๆกันว่าจิต เพราะนามขันธ์สี่เวลาเกิดต้องเกิดด้วยกัน จะไม่มี เกิดขึ้นโดยปราศจากขันธ์ใดขันธ์หนึ่ง ต้องเกิดครบสี่ขันธ์ ก็มีเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์แล้วก็วิญญาณขันธ์ นี่คือเวลาจะเกิดขึ้นด้วยกัน ทั้งสี่ขันธ์ เราก็เอานามขันธ์สี่มาเรียกสั้นๆว่าจิตนะ หรือตัวผู้รู้ นี่คือ เอามาเป็นอารมณ์ของปัญญานะ แล้วก็ตัวถูกรู้ ตัวถูกรู้เนี่ย มาครบห้าประการ ขันธ์ห้ามาหมด รูป เป็นตัวถูกรู้ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ แล้วก็มีนาม เป็นตัวถูกรู้ทางใจ ก็คือรูปนาม ขันธ์ห้าเนี่ย เอามาเป็นตัวอารมณ์ของจิต มาเป็นอารมณ์ของจิตให้จิตเกิดขึ้นรับรู้ทางตาเอามาเป็นอารมณ์ของจิตให้จิตเกิดขึ้นรับรู้ทางหู เอามาเป็นอารมณ์ของจิตให้จิตเกิดขึ้นรับรู้ทางจมูก เอามาเป็นอารมณ์ของจิตให้จิตเกิดขึ้นรับรู้ทางร่างกายเอามาเป็นอารมณ์ของจิตให้จิตเกิดขึ้นรับรู้ทางใจ เรียกว่าตัวถูกรู้ได้แก่ตัวอารมณ์ <coughs> พูดถึงตัวอารมณ์เนี่ย ก็มาหมดนะ รูปธรรมทั้งหมด มาหมดเป็นตัวถูกรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วก็ จิต ก็คือความรู้สึก ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ เรียกว่าจิต จิตก็มาเป็นตัวอารมณ์เป็นตัวถูกรู้ ให้ จิตเข้าไปรับรู้ได้นะ แล้วก็นามขันธ์อีกสามเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ก็เป็นตัวถูกรู้ พอพูดถึงตัวถูกรู้ตัวอารมณ์นะในส่วนของปรมัตถธรรมก็มีเท่านี้นะ ส่วนนิพพานเนี่ยไม่นำเอามาเป็นอารมณ์ของ โลกียปัญญา ก็คือตัววิปัสสนาปัญญา อารมณ์ของจิต กับจิตที่รับรู้อารมณ์ สองอย่างนี้ เรา เอามาเป็น อุปกรณ์ในการเจริญปัญญา เอามากระทำโยนิโสเอามาใส่ใจ โยนิโสก็คือเฝ้าดู สิ่งสองสิ่งนี้นะ เฝ้าดูตัวจิตกับอารมณ์ของจิตเนี่ย จิตกับอารมณ์ของจิตจะเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกันแก่ตัวเราตลอดเวลา จิตกับอารมณ์ของจิตทางตาเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกัน ในขณะมองดูจิตกับอารมณ์ของจิตเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกันในขณะมีเสียงดัง จิตกับอารมณ์ของจิตเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกันในขณะมีกลิ่น จิตกับอารมณ์ของจิตเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกัน ตอนลิ้มรส ตอนถูกต้องสัมผัส หรือ มีความรู้สึกนึกคิดทางใจโดยตรง ก็จะเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกันพอจิตกับอารมณ์ของจิตเกิดขึ้นทำหน้าที่ จิตเป็นตัวผู้รู้ อารมณ์ของจิตเป็นตัวถูกรู้ก็คือการเกี่ยวข้องกัน โยนิโสมนสิการก็ใส่ใจตรงนี้ พอใส่ใจตรงนี้ก็จะไปเห็นตัวจิตกับอารมณ์ของจิตนั้นตามความเป็นจริง เห็นตามความเป็นจริงสองสถานะนะ <coughs> เห็นความจริงว่ามีอยู่จริงๆทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เห็นความจริงเห็นเหตุเห็นปัจจัย ของจิตกับอารมณ์ของจิต เห็นความจริงเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เห็นการเกิดเห็นการ